สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบหกกันแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่า คุณลูกค้าใหม่นะคะ ถ้าใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบ้านๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ เหรียญนี้นะสามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะคะ สิบห้าเนาะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเมือง วัดปากบางท่าพระยานะคะ ใช่ปะ ปากหนังบ่ปากนางหรือปากหนัง อืม ทางใต้นะคะ เออ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ หลวงพ่อท่านเมืองนะคะ ปากผนัง ทางใต้นะคะสามร้อยบาทนะคะ แกบอกแต่ทางใต้แต่ไม่รู้จังหวัดอะไรนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดอินนะคะ หลวงปู่ภู นะคะ หลวงปู่ภูสร้างนะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท กาบอกแต่หลวงปู่ภูสร้างหลวงพ่อโตวัดอินสามร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญ ไม่รู้หลวงพ่อนะคะสองสี่ห้าเก้านะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญชินาราชนะคะ เหรียญชินาราชนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท อืม ต่อไปนะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นพระกริ่งจีนนะคะคุณลูกค้าเป็นพระกริ่งจีนนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นพระกริ่งจีนนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการนี้ที่เจ็ดนี้เป็นรูป รูปหล่อไม่รู้ที่นะคะท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะรายการที่แปดนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นพระรอดหัวข่วงนะคะเนื้อชินเขียวนะมีสองหน้านะคะพระรอดหัวข่วงนะเนื้อชินเขียวหนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นพระคงหลวงพ่อ หลวงพ่อเนียมนะคะวัดน้อยสองหน้านะคะ เป็นพระคงหลวงพ่อเนียมวัดน้อยสองหน้านี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท นี่นะสองหน้านะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะมีกรอบ ให้ด้วยนะกรอบมันมาแบบนี้นะคะเออพร้อมห้อยได้เลยเนาะหนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท พระสมเด็จนะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระสมเด็จอรหังนะคะพระสมเด็จอรหังนะ เออองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท อืม สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ สิบสามนี้เป็นพระรีรากุกำแพงนะคะ พระรีรากุกำแพงองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบ สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระนางกำแพงนะคะพระนางกำแพงนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะ พระนางกำแพงนะคะเนื้อดินนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ รายการที่สิบห้านี้เป็นพระลือกุ กุกูเหล็กนะคะคุณลูกค้ากู กุกูเหล็กเนาะสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะ สวยๆกันเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ สิบหกนี้จะเป็นแก้วโป่งขามนะคะแก้วโป่งขามและนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสามร้อยบาทนะ ใส่จิววิวเลยนะคะคุณลูกค้าอืมนี่นะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะแก้วโป่งขามนะคะ สามร้อยบาทต่อไปนะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี้เป็นหนุมานไม้แกะนะคะหลวง หลวงพ่อดิ่งนะคะหนุมานไม้แกะหลวงพ่อดิ่งนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ หนุมานไม้แกะหลวงพ่อดิ่งนะคะสามร้อยบาทต่อไปนะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดนี้เป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เอ่ออันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะคะสามร้อยบาทนะคะท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะสวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้านี้จะเป็นจตุคามรามเทพนะคะกว้างสองนิ้วสูงห้านิ้วนะคะคุณลูกค้าสูงห้านิ้วนะ เออองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทจตุคามรามเทพนะคะสวยๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยสวยเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ยี่สิบนี้จะเป็นปลัดนางควรนะคะปปลัดนางควรวัดนางสับปะรดนะคะ มันเป็นไม้อนันนาแต่มันพูดในนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวช่องหนูจะโดนปิดเนาะเดี๋ยวปิวแล้วยุ่งเลย <laughs> ปลัดนางควานนี้หนูเอาหกร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าหกร้อยบาทนะ สวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ นี่นะหกร้อยบาทนะคะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า หกร้อยบาทนะคะ สุดท้ายนี้นะของ อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบหกนี้นะคะน้องแนทตี้พระเครื่องนะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบานๆนะคะถ้าใครชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้ผ้าสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ